สบายดีพี่น้องปองฝ่ายเพื่อสุขุสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่อง Sayfon ทองประเสริฐเนาะตอนนี้สวัสดีอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเนาะทุกคนพอดีว่าเฮาอ่าจะมาซื้อของเนาะทุกคน แล้วก็อ่าเฮามาฮอดกะค้ำแล้ว และตอนนี้กำลังจะมาซอกกินข้าวเนาะสบายดีเอ้ยปะบู
สวัสดีทุกคนเฮาสิมากินข้าวหรือเฮาสิกินกินอันอื่น
เฮามาซอกกินข้าวเนาะ
กินโคย
เดี๋ยว
เบาบ่มวน
เซ็นเซอร์เลย
เดี๋ยวมื้อนี้ Sayfon จะพาทุกคนมาเลาะเบิ่งกันตลาดต้นตาลเนาะซึ่งเป็นแบบว่าเป็นตลาดกลางคืนเนาะ
แม่
ที่เขาเจ้ามักมากินข้าวมาลิ้นมาช้อปปิ้งเนาะเออแล้วก็เขาจะมีร้านขายเครื่องขายของนู่นนี่นั่นเนาะถ้าถ้าอยู่ลาวเขาก็คือจะเป็นตลาดกลางคืนนั่นแหละทุกคนตลาดแคมป์ของเนาะ
แม่ อืม
อันนี้ก็คือเป็น signature ของของอันจังหวัดขอนแก่นเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนมาถ่ายเบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้ก็อยู่ที่ในนี่ทุกคน บรรยากาศก็สิประมาณนี้คนหลายขนาดเลยเปล่ามื้อนี้เป็นวันศุกร์เด้มื้อนี้มื้อนี้เป็นวันศุกร์คนก็เลยมาเลาะมาเล่นหลายๆ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเลาะมาช็อปมาซิมเนาะ
ใช่ค่ะ ผมไม่สูงแล้วด้วยน้ำหนูก็หล่อ บรรยากาศดีมาก
เอ้ยปะบูก็ถ่าย YouTube นี่เนาะทุกคน
แม่
อย่าลืมเข้าไปติดตามเอ้ยปะบูได้เด้อทุกคนเด้อ
ขอนแก่นขาวมาก
เอ้ยตายคิดแต่แนวบ่ดีเด้อปกติเฮาอ่าจะไปเล่นแต่อุดรเนาะทุกคน แต่ว่ามื้อนี้เฮามาเล่นไกลอืมแต่พี่ก็ว่าสิว่าจะไปมาเล่นแต่ฮอดแต่อุดรเนาะแต่ว่าโอ๊ยมาเล่นขอนแก่นดีกว่าสินะมื้อนี้เฮาสิมาซื้อหยังแหน่ปะบู
มื้อนี้เราจะมาซื้อเครื่อง
เออซื้อเครื่องแล้วก็มาเลาะ
เราจะไปเล่นประตูน้ำนะ
มา ซอปมาซิมเนาะเพราะว่าเฮาหากระเป๋าฮอดเฮาก็สิมากินข้าวก่อนข้าวแลงก่อน แล้วมื้ออื่นก็เฮาก็สิไปซื้อเครื่องอยู่ตลาดประตูน้ำ
ได้แล้ว
ตลาดบ่วะ
น่าจะเป็นประตูน้ำเลย
บ่ฮู้คือกัน บ่ขายเครื่องเนาะอันนี้ก็เป็นโซนขายเครื่อง
สบายดีค่ะขอนแก่นนะเกิดเมื่อนั้นเรามาซื้อเครื่องจาก
นี่
น้ำตรงนี้
เลาะไปเลาะมากะอยากน้ำเนาะ
แม่น้ำน้ำใหญ่หนึ่ง
มีน้ำอย่างแน่วะ เท่าไหร่
ไม่รู้
ให้รักของเรา ปานยี่สิบคนมาเลย ปาน มาพี่ เน็ตมดเนาะหน้าปานเน็ตมดทุกคนเอออย่างแบบแคทวอล์กเวอร์ อ่าน้ำมะพร้าว
ปั่นไหมคะ
ไม่ปั่นหรอกแหละ <laughs> ได้อย่างแน่แล้วกูได้อันนี้แล้วได้เสื้อตัวนึงแล้ว
ได้แต่น้ำ คันเสื้อสิหาหรอกประตูน้ำมาอื่น
ใช่อันนี้ซื้อนะซื้อซื้อไปนุ่งใส่แมลงซื้อเนาะ ป่าน
ตัวนี้เลยโกเครื่อง
อืม อ้า ตัวในนี้ เฮ้อเฮ้อ อ่าหลังจากที่ว่าเราจะไปซื้อเครื่องสโคแล้วเราก็จะไปเลาะนั่งกินแบบชิลๆเนาะ คนก็หลายหลายเนาะเพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์
อัน มีแต่คนตาบอดนะนี่
ฮะ
คนตาบอดนี่
ว่าคนตาบอดว่ะ รถเนาะ
การทางสายตา
อันนี้เขาเจ้าตาบอดเลยเขาเจ้า อ่าเขาตาบอด ตาบอดเล่นดนตรี เลือกตังแล้วหนึ่งใส่แท้เลือกตัง ก็คือเครื่องสำอางเนาะ
ได้เลย
ซื้ออย่างเท่า ตั้งหูอ่ะ
ต่างหู
อ้ายเดี๋ยวเขาก็หูแหละ
หูหยัง
ว่าเป็นกระเทย
เอ้า ใส่
มันหลวม
เท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่สี่สิบบาทบ่
อะฮะ
สี่สิบบาทบ่อ๋อสี่สิบบาท
แม่น สี่สิบ นี่
เบิ่งโอ้ยงามแฮง
แล้ว
บ่ได้อวยใดงาม
เห็นวับเลยแม่นบ่
สวยบอก
สวยแฮงโอ้
สวยบอก
ยเบิ่งเบิ่งเลิศปังอลังเวอร์ นี่ สวยคือดาราเลย
เอาก็ดาราบ่
โอ้อันนี้เราต้นเขาเราต้นตาลนี่แหละ signature น่ะ เออ เวทีกลางโฟกซอง โบ โบ
อ๋อ
มาประกอบกัน
ทั่วร้านเปิดเลย